ค่ำคืนนี้ที่ไม่มีเธออีกแต่ยังจำได้ดีว่าฉันจีบเธอก่อน
แพนนิ่งไปเข้าห้องน้ำ มึงเจอผีสกีบีดีบีดีดอมดอมเย็นเย็นไหม
นี่นี่กินโลกซากุระ
เย็ดเย็ด ไม่เห็นเฮียอะไรเลย
คนรอบกินทีวีดอปอ่ะ
เอาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในงานไบเทคแล้วนะคะ ตอนนี้เออเรากำลังจะทำโมจิจากจากฟืน นี่ค่ะ นี่ค่ะแตมอันนี้โอปอค่ะ อืมเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ เรียนดังค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอคิว เอ่ออะไรนะ
เอาไปต้ม
เอาไปต้มค่ะ
มันต้มหรือมันทอดวะไม่รู้
ต้มเคี่ยว
เออเอาไปเคี่ยว
เออเอาไปเคี่ยว ค่ะ
ไอ้ว่าเคยเห็นเนาะ
นี่
อ่าอะไรประมาณเนี้ย
เป็นถั่วกับโกผงโกโก้นะคะ
กูบอกอยากขายโมจิ
สวยมากค่ะทุกคน
ของเรานะคะ
เราอยากให้ทุกคนมาทำงานที่นี่ด้วยกันนะคะสถานที่นี้สนุกมากมากเลยค่ะ
เย้กับพี่มสี่กับน้องอนุบาลค่ะ เย้
สนุกจริงๆ
คนอื่นเขาไปแลบกิ้งกันกูจะบ้า จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝั่งเขามารอก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวตาม
ให้น้องเอามาวาง
เรากำลังรอคิวที่จะทำอะไรนั่นนี่
<laughs>
โมจิค่ะ นี่ค่ะ ปากเราซีดมากค่ะทุกคน
จริงทุกคนเห็นไหม ทุกคนรอเลยนะ เราจะอัพคลิปเดือนละครั้ง อย่ามาแต่ง
ใช่ไหม
อีแพนนิ่งกันซีนวะ
เขา
เขา
นี่ค่ะ หมา
ควายค่ะ
ชอบเขาสนาม
นี่นะคะเชฟกระทะหลุดนะคะ
คนเลยให้คนต่อไปเรื่อยๆยังได้
ลิงตีมัน after คนคนไม่เหนื่อย คุณเหนื่อยไหมคุณ Skibidi bidi dop dop yet yet. Skibidi bidi.
อยากกินอูนิ
โมจิเหรอ หน่อย ทุกคนเห็นไอไหมคะ นั่น ประจานมันจิ้มโมจิ มันจิ้มโมจิ
มันน่ารัก
ใช่เปล่า พี่เขาบอกให้มันเย็นใช่ไหม
อย่าหัวเพื่อน
ใช่ไหม
อีกแล้วเบอร์นะมันใครวะ อร่อยไหมจ๊ะ อีเหมือนขี้เลย อร่อยเกิน ยิ้มเห็นฟันไหนค่ะ
ทุกคนเราทำเสร็จแล้ว เรากำลังจะไปหาอะไรกินเธอดอกทิวลิปสวยมาก ทุกคนเลยขี้เกียจมากเลยค่ะ เราถึงขั้นต้องแบบให้ลิฟต์เลื่อนเราไปทุกคน ขี้เกียจจริงทำไม่ได้เนี่ย ใครเป็นคนคิดแค่นี้วะ
ใครเดินโดน กูเดินสามก้าว คนนี้เขาทนไม่ไหวนะคะ บุคคลเต็มเลยไอ้วะสิบยี่สิบสามสิบสี่
คือคือสูงสุดในชีวิต
สิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อย่าเลยเจ็บตัวนะ
เราไปดูโครงงานนิวมา เราจะทำให้เจนนี่
ไม่ กูไม่ได้เป็นนิวค่ะ
จริงเหร ตอนนี้อยู่สวน ไม่อยู่ บิ๊กซี ตอนนี้ เรา อยู่ทัวร์แก๊งทัวร์ นี่
ไปขั้นเหล
คุณครูเหลา
ไรเวิร์ดขั้นเหล
คุณครูเหลาโอ
ขั้นเหลน
เคโอเค
นี่โอเค ตอนนี้บิ๊กซีไม่มีอะไรกินเราจะไป โลตัส อยู่ข้างกัน เหนื่อย ไป จริง วิ่งมาจากบิ๊กซีมาโลตัส เอ็ม เค เอ็ม เค
อะไร
ดำเนินรายการหน่อย
ตอนนี้เดี๋ยวไปมักพาไป
อืม ตอนนี้เราเพิ่งตื่นนะฮะ
กำลังจะลงไปหาจูดี
จะลงไปหาจูดีข้างล่างนี้ กินน้ำตอนเช้า กูด
มันเช้าเกิน
ขอบตาผม ดำ
มันเถอะ
อาบน้ำก่อน
อะไรนะ
นี่แหละ พูดกับกล้อง ผมจะพูดเนอทั้งคลิป
เขาอยู่ตรงนี้ด้วยหน่อย
ต้องพูดเนอ
ทำไมไม่อยู่กับพี่แดง
ไม่แต่งหน้าโกน ตอนนี้เรากำลังจะเก็บของขึ้นรถกลับบ้าน
ตอนนี้เรารอ ตอนนี้ นี้ แล้วก็นี้ลูกเราเห็นไหม นี้ลูกมัน
น่ารักมากลูกผมแต่ผมน่ารักกว่า
ไม่ พี่จองโกหกพี่จองชอบโกหก
ผมไม่ใช่คนไม่ดี
พี่จองคนไม่
เดินทางกลับ
ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้ว
สวยมาก
เซ็งสวยมากตรงนี้ จะไป บ้านสวนไปกินข้าว คนหิวข้าวมาน้องแดนกับจูดีน้องแดนนั่งกับจูดี
ข้าวดีนั่งกับ ผมพี่จองนั่งกับขั้นเลน
จริงพี่จองกับข้าวแหลนอยู่ด้วยกัน
ใช่
같은 말 해줘도 매일 말해줘도 왜 계속 물어. 입술이 말라오래 또 식은땀이 흐르네. 또 정답은 알지만 네가 듣고 싶은 말 그 듣고 싶은 말 나를 시험하는 말
เขาเรียน
너 정
ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลโคราช เราจะไปกินข้าว ลองพูดสำเนียงพี่โจกับคาเลนทั้งคลิป ขอโทษนะครับ ไม่ได้ล้อเลียน แต่ว่าชอบ ทำไมสวย แต่ผมไม่มีเงินแล้วตอนนี้ จูดี้ จูดี้อะบอกว่าจูดี้อยากมีผัว พี่โจงจะหาผัวให้จูดี้
술래
วันนี้เราถึงบุรีรัมย์
บุรีรัมย์แล้วเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ไม่รู้ผมดูในแผนที่ผมถ่ายติ๊กต็อกแต่มันไม่ได้สคริปต์เลยเพราะว่ารถสั้นมา
นอนตื่นนอนตื่น
ผมผมถ่ายคาเลนไว้ด้วย
พี่จงนิสัยไม่ดี
นิสัยดีผมดี แม่ปามเข้าห้องน้ำเรียบร้อย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เจ้าของวันเกิดนะลูกนะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ หน้าคม ไอ้แต้มร้องเพลงหน่อยสักเพลงแต้มจัดไปหนึ่งเพลง